สามสามสี่ร้อย
สามถึงร้อย
มันเฉาะไม่ได้แล้ว
สวัสดีครับพี่น้อง
มันจริงๆมันเฉาะไม่ได้
คลิปนี้พาพี่พาน้องมาสร้างอาชีพอีกเด้อพี่น้องผู้ใดมีต้นตาลก็
เขาธรรมดาก็เหมาขายที่ต้นนั่นแหละ
ปกติเหมาขายน้ำต้นเถอะเจ้าของบ่ได้เฮ็ดแม่นบ่
บ่ได้เฉาะเอาเอง
อันนี้
ขายให้เขาไป
เหลือเหลือเหลือหลายบ่นี่ผมสิบอกคนว่าเหมาให้
มันแก่หมดแล้ว
มัน มันแก่มันแล้วโอ้เสียเสียดายสีสีก็แก่เนาะ
จ้ะ
ไม่น่าแก่เลย
อืมอื
นี่แหละอ่อนเนี่ยจากพงนี้โกนี่แหละอ่อน
ม อืม
อ่อนเลย
สีเนี่ยอ่อน
มันก็คือบักพร้าวเนี่ยเนาะ ลักษณะก็
ดูมันอ่อนนะ
อืมอ่อนเบิ่งคืออ่อนไหมผมว่า
เหมือนอ่อน
แนมไปสักต้นนี่สิบ่ซ้ำนี่ผมว่าอ่อนคักแล้วเนาะ
พอเราเก็บมามันไม่ใช่อ่ะ
เบิ่งย้ายเป็นปาดพี่น้องปั้นปั้นงองงเป็นบักตาลตาลเจ้าของเลยเป็นบ่
จ้ะ
ปลูกยักต้นใหญ่
ตายแปดต้นตัดทิ้งไปละ เหลืออยู่
เป็นอาชีพที่ระยะยาวสามสิบปีในขายหน่วยบ่
สูงโพดโอ้ยไปถึงดอก
ไม่ถึงหรอกพี่
สิบยี่สิบปีนี่ก็เป็น
ยี่สิบปีพี่น้องได้ขายหน่วย ปลูกบักตาลขายอาชีพที่ระยะยาวปลูกบักตาลขายเนาะพี่น้อง <laughs> ยายนี่ก็แน่นอนนี่เลยไปปลูกน้ำคันแท่หน้าน้ำนี่บ่
ปลูกทิ้งเอาไว้มันก็
แต่ว่าเฮาบ่ต้องไปสนใจอย่างมันมากมายเนาะ
มันเกิดมันเอง
แบบมะพร้าวนะ
มันมันหากินเองเนาะเออ
มันเกิดมันเองด้วย
เออมันหากินเองมันเนาะ
อ๋อ โอ้ได้แค่สองอัน
งั้นเด้อพี่น้องผู้ใดอยากซื้ออยากขายอยากขายอยากซื้อเด้อพี่น้องผู้ใดอยากขายก็ยุดหนาโอท็อปพี่น้องตลาดช่องจอม แวะเข้ามาที่ทางมีให้ขายพี่น้องผู้ใดอยากซื้อของแปลกๆเป็นจังซี่เป็น บักตาลจังซี่ก็เอาไปขายไปขายก็แวะเข้ามาคุยกับยายเบิ่งโลด มีวัตถุดิบยายก็มาแล้วแต่ดวงวัดกันบ่ยาย
ขายได้ทุกอย่าง
ขายได้ทุกอย่าง อันนี้น้อยอ่อนแม่นบ่นี่
อ่อน
อ่อนอ่อนอ่อนจังซี่อ่อนอ่อน
มันสีสีอ่อนแต่ว่าเวลาเราโฉบไปแก่
แก่ข้างใน
เมียนเนาะเมียนบ่อืม
เด็กซื้อให้
ผมเห็นแต่พันหนึ่งพันมือหนึ่งมันดำๆแม่นบ่
ดำดำ
อืมหน่วยดำๆใหญ่เออลูกใหญ่
ใหญ่ลูกใหญ่นะ ใหญ่
ลูกใหญ่ดำๆ
ครับ
นี่อ่อนน้ำย่ายนี่อ่อนแท้นี่
อ่อน
อืม
คนเขาเก่งเขาก็พอก็ไม่เดินอะไรเลยเนาะ
อืม
เพราะเพราะ
อาชีพเขาเรามันไม่เคย
มีดเขาเล่มสามสี่ร้อย
เอ
<laughs> มีด
อมีดเขาตี
อย่าง
ต้องคมหมูย่างหักแล้วเนาะ
คม
นี่ของเฮามาตะคั่วเฮาฟันเลยแม่นบ่
มีดทำครัว
พอได้มั่ง อย่าให้แกทิ้งกับเรา
อืม
พอได้มั้ง
มันไม่ไปซื้อไง ไอ้คนที่เคยซื้อมันไม่มันหยุดซื้อ
อืม มีไอ้หนึ่งผมเห็นขายอยู่อันแยกประสาทเบงก็ หมอนั่นก็หาบักตาลขายกัน
ซื้อประจำ ขอย่างหน่อยขอย่าง
ขอยางยางหน่อยนู่นยางตานั่น
เยอะ
อย่าง
อืม
เยอะนิดนึง เอ๋เสียดายจัง โอ้ถ้าถ้าไม่แก่แต่สามพันสี่พันไม่อยู่
แก้หมดเลยไม่ได้
อืม
ไม่แล้วได้เท่าไหร่ละ
แก่หมดแล้ว
บอกว่าท่านน้ำหรือมั้งนี่
มันเป็นของตัวเอง
แม่นบ่
บอกไม่ทันหรอก สั่งทุนสิบกิน คนซื้อต่างหากมีแต่เราบอกทำไม่ทัน
ทำไหม
อืม
ไม่มีใครมาโชะตอนนี้เราก็โชะกันตอนเที่ยง
คือว่าซั่น
ตอนสายอ่ะนู่นเนี่ย
ไปสายไปชออยู่หน้าตลาดเลยแม่นบ่
เนี่ยตรงเนี้ย
อืม
หน้าอนามัย
มีดบ่ค่อยเข้าเลยยายนั่นน่ะ
เขาอยู่แต่เราตาเราไม่ดีกลัวโดนนิ้ว
โอ้หยันมุดอย่างถือมือ
นิ้วขาดอย่างโดน
อืม ขยันเนาะตายายคู่นี้เนาะ เอาของเจ้าของมาขายกำไรล้วนๆเติมแต่น้ำมันมาพ่อเนาะตาเนาะ
ค่าน้ำมัน
อืม
เติมน้ำมัน
จ้างเขาขึ้น
ครับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้ออาชีพขายบักตาลตาลเจ้าของอันนี้ ปลูกมาแล้วย่อยย่ำยางอยู่พุ่น ตาลเจ้าของไอ้คลิปนี้ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ทำนี้พี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวบรรณ์แน่ ครับโอกาสหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับ
ตายเอ้ยไม่ใช่กล้วยเหรอ
ขอบคุณหลายๆยาย
ไปเราไม่มี
ครับ